สวัสดีครับอยู่กับผมครับแจ็ค เจ เอ พี นะครับกับรายการนิพพานรถมือสองครับ วันนี้มากับ Product Champion ครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัว จี ที เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับปี สองพันสิบสอง มีแอร์บนแล้วนะครับก่อนจะไปดูรีวิวนะครับบอกเลยว่าต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นนะครับกันที่ภายนอกก่อนนะครับคันนี้นะครับส่วนตัวบอดี้ของเขาเองเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะออกมาจากศูนย์แบบใดแบบนั้นมีเพิ่มเติมคือมีสเกิร์ตมาแล้วรอบคันนะครับไฟหน้าใสๆกระจังหน้าเดิมของตัวนี้เลยนะครับต่อจากรุ่นนี้ก็จะเป็นโฉมนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบพนมเท่านั้นเองนะครับแม็กอาจจะคนละลายนะครับแต่แม็กตัวนี้ก็เป็นตัวของตรงรุ่นของเขาเหมือนกันไม่ได้เปลี่ยนมานะครับยางก็ ถือซะว่าใช้ได้ปีสิบแปดนะครับประมาณสี่ปีดอกก็ยังพอเหลือก็ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้งานได้ดูแต่ยี่ห้อซะก่อนเจ้าของดูแลไม่ดูแลนะครับ Bridgestone เลยนะครับบันไดข้างมาพร้อมนะครับกระจกข้างโครเมียมไฟอยู่ครบนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยมือจับมีตัวครอบโครเมียมมาให้ด้วยนะครับในส่วนของภายนอกคันนี้เนี่ยผมเก็บสีแค่บางจุดเท่านั้นเองนะครับคันนี้อาจจะมีร่องรอยของสีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มั่นใจได้เลยว่าเป็นสีบางแบบเดิมๆแน่นอนนะครับซุ้มล้อนะครับผมมีการเก็บสีพวกนี้มาเพราะว่าตรงเนี้ยบางทีมันโดนหินโดนอะไรดีดเยอะหน่อยนะครับแต่ในส่วนตัวนี้อาจจะมีเล็กๆน้อยๆครับที่ว่าน้อยจริงๆลูกค้าจะได้สีบางๆเดิมๆไฟท้ายนะครับเดิมๆนะครับไม่ได้มีการตกแต่งไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุด สามจุดและสี่จุดมีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ป้ายอันนี้ ถ้าลูกค้าเอาผมแถมให้กับตัวรถผมเปิดราคาพร้อมตัวรถนะครับใครต่อผมไม่ให้ป้ายเลยป้ายอันนี้ถ้า เป็นหนึ่งหกแปดประมาณล้านกว่าวันนี้เป็นหกหนึ่งแปดราคาผมให้พิเศษแน่นอนนะครับเราเก็บสีแค่บางชิ้นนะครับนี่มาจากลูกค้าเลยเราสังเกตดูสิ คืออยากจะบอกเลยว่าสีมันสวยมากๆนะครับแทบไม่ได้ทำอะไรเลยก็สวยมาอย่างนี้แล้วมันบ่งบอกถึงอะไรคันนี้ได้รับการดูแลอย่างดีจริงๆนะครับเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับในส่วนภายนอกสวยๆประมาณนี้เป็นรถสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนโครงสร้างกันหน่อยนะครับว่าโครงสร้างคันนี้เป็นยังไงกันบ้างมั่นใจว่าสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ โครงสร้างครับผมบอกบอกเลยนะฮะวันนี้เปิดมานี่บาร์โค้ดนี่ก็ยังอยู่สติ๊กเกอร์อยู่มันสีนี่ตัวนี้นี่ปกติไม่ค่อยมีด้วยนะ คันนี้นี่เก็บมาอย่างดีนะครับไม่เคยพ่นซับพ่นซ่อนนะครับน็อตเดิมหมดนะซับเดิมหมดนะนี่ดึงเฮ้ยชุบเลย อ๊อบโอ้โหแน่นปักอย่างนี้นี่บอกเลยไม่เคยแกะ หรือว่าติดกาววะเนี่ย <coughs> ไม่ติดนี่ไงออกแล้วโอเค นี่ครับบ่งบอกเลยว่าตัวนี้ไม่เคยถูกดึงมาทำสีเลยนะครับโคตรแน่นผมไม่ได้เล่น acting นะเนี่ยมันแน่นจริงนะครับดึงแค่นี้พอเดี๋ยวเก็บยาก นะครับเปิดมาที่สะโพก นี่เออข้างหลังยังพอดึงได้นี่มีนี่ด้วย เห็นไหมเป็นจุดเว้าสีเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะตอนที่ข้ามไปดูนะนี่เห็นไหมเดิมหมดหลังคาเม็ดเดิมโอ้ดึงมานี่ดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยดีดแน่นเป๊ะ โอเคนะครับในส่วนโครงสร้างด้านขวาชัวร์แล้วนะครับเดิมหมด มาดูกันที่ท้ายนะครับนี่ซับทอกในนี่เดิมหมดเลยนะครับ นี่เม็ดอยู่ครบหมดเลยนะครับฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดคันนี้ body สวยมากนะได้ body แบบ ใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็แอบแลบเข้ามาในนี้นิดนึง นี่มีแอร์บนมีแอร์บนเห็นไหมมีแอร์บน ปกติตัวก่อนปีสิบเอ็ดไม่มีนะคันนี้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าแล้วครับเป็น วี จี Turbo แล้วด้วยนะ วันนี้เราใส่เสื้อของทางสมาคมชมรมนะครับ รถสวยกาญจนานะครับนี่เห็นไหมเราเป็นผู้ประกอบการที่ได้รับ เกียรติให้อยู่ร่วมในชมรมเพราะว่าเราขายสินค้าที่มีคุณภาพครับอ่ะมาต่อนะครับดึงนี่ฝั่งนี้ก็แน่น แสดงว่าแน่นคู่เหมือนกันไม่ผิดปกตินะนี่ เม็ดเดิมๆหมดเลยนะครับขอไม่ดึงนะเดี๋ยวนี้ดึงนี้เดี๋ยวใส่ยาก นะครับนี่น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะได้ body เดิมๆนะครับซับซอกเดิมหมดเมื่อกี้ฝั่งนู้นเราจำได้ว่ามันจะมีจุดเขาเรียกว่าเว้าสีอยู่แถวๆนี้นะ เนี่ยเนี่ย อันนี้น่าจะดีดเบี้ยวหน่อยตำแหน่งเดียวกันเลยแถวๆนี้นะครับ เม็ดเดิมสวยเลย นะครับ สบายใจนะครับเห็นอย่างนี้นะโครงสร้างเดิมๆเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าว่าด้านหน้ามีถูกโหม่งมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเครื่องนะครับเปิดฝากระโปรงมาเนี่ยในส่วนของ body เนี่ยผมบอกเลยว่าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับคันหน้าเดิมน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยไขไม่เคยแกะถอดนะครับคราวนี้เราก็ย้อนกลับมาที่เครื่องกันหน่อยนะครับว่าในส่วนของเครื่องสภาพเป็นยังไงบ้างในส่วนที่ผมมองเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ดี ไอ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเครื่อง วี จี Turbo แล้วนะครับอัตราเร่งตอบสนองดีแน่นอนนะครับสำหรับ body แล้วก็เครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้จริงๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูความใหม่ความสดในห้องโดยสารกันหน่อยครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับรับรองว่า ซื้อคันนี้ไปคุ้มแน่นอนครับไปครับ ปั๊มป้ามนะครับเราเปิดมานะครับในส่วนของห้องโดยสารคันนี้เป็นเบาะหนังหมดแล้วนะแล้วก็ตัวเบาะเองเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับฝั่งเบาะคนนั่งเนี่ยเป็นไฟฟ้าเลยนะครับออปชั่นมาเต็มๆแล้วแล้วก็ตัวนี้เป็น จี ที นะครับมี Paddle Shift มาให้นะครับสังเกตเนี่ยหลังพวงมาลัยซ้ายขวาสามารถเล่นเกียร์ได้นะครับมี Cruise Control นะครับปรับความเร็วได้ multifunction ไม่มีฝั่งซ้ายนะครับแต่ติดตั้งเพิ่มได้ไม่กี่ตังค์เท่านั้นเองนะครับมีจอนะครับแต่จอตัวนี้เป็นกล้องมองหลังเดียวอยากแนะนำว่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันให้เปลี่ยนกรอบทั้งกรอบไปเลยครับแล้วใส่เป็น Android ใหญ่นะครับก็จะได้เป็นจอที่ครบครันจริงๆแอร์เป็นออโต้นะครับวิทยุของเขาเนี่ยก็แยกกันระหว่างจอฟังตรงนี้ก็ได้หรือจะใส่เป็น ดี วี ดี เพื่อดูก็ได้นะครับมีจอกลางมาให้แล้ว นะครับตัวเกียร์นะครับมีระบบ manual ให้ด้วยนะครับสามารถโยกขึ้นโยกลงได้เท้าแขนสัดส่วนของการขับปาเจโร่เนี่ยผมบอกเลยว่า พอดีนะครับเนี่ยนั่งมาพอดีไม่ต้องมีที่ไม่ต้องเป็นที่ปรับเท้าแขนมาเป็นที่เก็บของเนี่ยของเขาเนี่ยวางมาพอดีเลยนะครับแล้วก็ touching การนั่งก็ดีมากนะครับ สไตล์เหมือนรถเก๋งเลยดีกว่าผมพูดเลยว่าคันนี้ขับเหมือนรถเก๋งแต่แค่ว่าข้อข้อที่ถ้าเปรียบกันระหว่าง Fortuner กับ Pajero เนี่ยขับ Pajero จะได้ความนิ่มนวลมากกว่าแต่ก็จะรู้สึกโยนมากกว่า Fortuner นะครับ Fortuner จะกระด้างแต่รถจะหนึบกว่านะเทียบกันไม่ได้แต่ถ้าย้วย ถ้าโยนมันเซ็ตได้ครับเราเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนโช้คเราก็แน่นหนึบได้เหมือนเขานะครับแต่ถ้าเกิดเขาแข็งมาเขาแก้ให้นิ่มไม่ได้นะ โอเคทั้งบนนี้มีที่ใส่แว่นนะครับเปิดไฟหน้าไฟเก๋งได้ด้วยนะครับ ที่บังอ่าเขาเรียกที่บังแดดมีกระจกให้ด้วยทั้งคู่เลย นะครับ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมันเป็นปี สิบสอง แล้วมันมีแอร์แถวสามให้เพราะโดยปกติเนี่ยแอร์เนี่ยจะซัดไปถึงแถวสามเนี่ยยากแถวสามก็จะมีแอร์อยู่ด้านข้างแต่คราวนี้เนี่ยมันเป็นแอร์ราวด้านบนแล้วนะครับก็จะมีแอร์แยกส่วนตัวไปเลยนะครับสำหรับแถวสองและแถวสามด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ อ่าเราเปิดมาที่แถวสองนะครับอูสภาพเบาะใหม่มากนะครับ สวยเลยอ่ะไม่กล้านั่งเลยกลัวเป็นรอยของลูกค้านะครับแต่มันไม่อ่อนแอขนาดนั้นหรอกนะโอเคสำหรับการนั่งแถวสอง เดี๋ยวลองปรับหน่อย ส่วนใหญ่เป็นคนขับเราเลยปรับ มุมมองการนั่งลำบากนิดนึงอ่ะโอเคเอนได้นิดนึงนะครับเฮ้ยใช้ได้นะครับถือว่านั่งสบายนะครับมีแอร์ส่วนตัวตรงนี้เลยนี่ ก็ซ้ายขวาไม่ต้องกลัวนะครับนี่มีที่ ปรับลม ส่วนตัวเลยถ้าอากาศไม่พอลมเบาก็ปรับเองได้สำหรับแถวสองมีจอมาให้ด้วย ครบจริงๆนะครับ โอเคก็ในส่วนของแถวสองก็มีแอร์ส่วนตัวมีเบาะนี้มีที่เท้าแขนให้ด้วยนะครับวางวางแก้วน้ำได้อีกสองใบแถวสามก็มีแอร์ให้ด้วยอยู่ด้านบนตรงนี้นะสามารถนั่งเปิดแอร์ได้ด้วยเหมือนกันแต่แนะนำนิดนึงว่าควรจะเป็นเด็กนะครับผู้ใหญ่เข่ามันอาจจะชันนิดนึงนั่งไกลๆนี่ก็ ถือว่าลำบากอาจจะต้องให้ผู้ใหญ่นั่งนี้นะเด็กนั่งหลังสุดครับ ก็ลักษณะข้อดีของ Pajero คือเวลาพับเบาะเนี่ยมันจะได้มุมมองยาวเลยนะครับเวลาจะขึ้นแถวสามก็พับกระเด้งขึ้นไปนะครับแต่เวลาพับเบาะยาวๆเนี่ยเขาจะเก็บของได้เยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสายทุกของก็คันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ถ้าไปเทียบกับพวก Honda Jazz เก็บของได้ไม่เท่าพวกนี้นะอันนี้มันคนละไซส์ขับดีกว่าแล้วก็เก็บของได้เยอะกว่านะครับประมาณนี้นะครับเป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านที่ซื้อไปคันเดียวแล้ว cover ทุกอย่างเลยนะครับเข้าป่าท่องเที่ยวนะครับเจอน้ำท่วมก็สู้ได้สุดยอดจริงไปดูราคาดีกว่าครับ สำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดห้า GT นะครับ ปี สองพันสิบสอง เป็นแอร์บนแล้วนะครับ ราคาพิเศษเลย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แถมป้าย หกหนึ่งแปด ไปด้วยเลยไม่เอากลับนะครับสำหรับใครต่อราคาผมดึงป้ายออกทันทีนะครับ ลองเช็คราคาดูก่อนว่าป้ายนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ผ่อนเริ่มต้น หก ปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท หรือ เจ็ด ปีนะครับ ประมาณ เก้าพัน แปดพัน ปลาย เก้าพัน อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีใครสนใจนะครับ สอบถามข้อมูลมีเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับ โทรติดต่อได้เลย หรือ add ไลน์มาคุยกับเราที่ แอทไซน์ เจ เอ พี Auto Car ได้เลยนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าป้ายนี้นี่ ราคาดีนะครับ แล้วก็เป็นมงคลมากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ อย่าพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับ ไว้ทางด้านขวานี้นะครับ จะก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับ เผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ